สวัสดีทุกท่านที่หลงเข้ามาชมวิดีโอนี้นะครับ วิดีโอนี้ผมจะพาชม วิธีการเลือกซื้อรองเท้า clarks desert boot แบบมือสองครับนะ ว่าเลือกซื้อยังไง ผมเลือกซื้อยังไงครับ คือปกติผมจะดูพื้นรองเท้าพื้นยาง rubber sole เป็นหลักครับ ไม่ค่อยสนใจเรื่องหนังกลับหรือว่า upper รอยหนังรอยรองเท้าด้านบนว่าหนังสวยไม่สวย เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าหนังสวยเท่าไหร่ แต่ว่าพื้นรองเท้าไม่ค่อยดี มันก็ใส่ไปไหนไม่ได้ครับนะ ใส่ไม่ได้อยู่ดี รูปที่ให้ชมวันนี้ครับนะเป็นลักษณะของสภาพรองพื้นยางที่ใหม่ไปจนถึงเก่าไปจนถึงใช้ไม่ได้ เดี๋ยวจะพาชมรายละเอียด ที่ที่ข้างครับนะ แบบอันนี้คือ แบบใหม่ครับ พื้นยางแบบใหม่ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้มีขาวป้ายติด ไม่มีเศษ วัสดุเศษดินอะไรติด นี่คือของใหม่ พอใช้ไปใช้ไปก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับ เริ่มมีรอยดำ ทั้งที่ส้นทั้งส้นเท้าแล้วก็ด้านบน จะเห็นว่ารอยดำมันจะเริ่มสะสมตรงบริเวณที่ เท้าลงน้ำหนักกับพื้นยางก็คือด้านกลางนี่เป็น จะดำคล้ำเป็นพิเศษ ส่วนรอบๆที่ที่ว่าพื้นไม่ได้กดลงที่พื้นยางก็ไม่ค่อยดำ อันนี้คือเริ่มใช้งาน หลังจากที่ซื้อมาใหม่ พอใช้ไปใช้ไปก็เป็นลักษณะแบบนี้เริ่มดำทั้งรองเท้า ทั้งที่ส้นแล้วก็ที่ ที่หัวรองเท้า แต่ลักษณะนี้ยังใช้ได้อยู่ ก็คือพื้นยังไม่ค่อยเสื่อม สองนี้ถือว่าเป็นลักษณะแบบปานกลาง คือซื้อมาแล้วก็ใช้งานได้ แบบที่เริ่มชำรุดต่อมาก็คือลักษณะแบบนี้ ก็คือ เริ่มมีรอยดำทั้งฝ่าเท้า แล้วก็เริ่มจะที่จะไม่เห็น ลักษณะของความหยัก ของเนื้อพื้นยาง คือเริ่มเลี่ยน เริ่มเนียน แล้วก็มีเริ่มมีขี้ฝุ่นเกาะเพิ่มขึ้น แต่พื้นรองเท้ายังแห้งอยู่ แห้งแบบ ขี้ฝุ่นไม่เกาะเยอะ อันนี้ อันนี้คือว่าถือว่าเป็นลักษณะของซื้อมาแล้วใช้งานได้อยู่ ลักษณะต่อไปคือลักษณะที่ว่าเริ่มชำรุดละ ก็คือซื้อมาก็อาจจะใช้ได้ไม่ค่อยนานละ ก็คือลักษณะแบบนี้แบบนี้ ก็คือเริ่มมีขี้ฝุ่นเกาะหนาขึ้น แล้วก็ดูลักษณะก็คือ เป็นลักษณะคือคล้ายๆกับ การพอกของขี้ฝุ่น ลักษณะนี้หมายถึงว่าหนังเริ่มเสื่อม พื้นยางเริ่มเสื่อม แล้วก็มีลักษณะความเหนียว ความความเหนียวความเสื่อม บางครั้งเห็นว่าจะเริ่มจะมีรอย รอยก้อนหินก้อนกรวดมาเกาะติด สนิทก็คือซื้อมาก็สามารถใช้งานได้แต่จะใช้ได้อีกไม่นาน แบบนี้ต่างกับแบบแบบสองอันนี้ยังไงก็คือ สองอันนี้พื้นยังแห้ง เห็นดูนะพื้น พื้นแห้งกว่าแล้วก็ขี้ฝุ่นยังไม่ค่อยเกาะเยอะ หมายถึงว่าหนังมันยังมีเออโทษทียางครับยางพื้นยางยังมีความเป็นยางอยู่ก็คือมีความแข็งพอประมาณ แล้วก็ไม่เละไม่เหนียว แต่ลักษณะนี้คือยางเริ่ม เสื่อมเริ่มความแข็งลดลง สูญเสียคุณสมบัติคุณสมบัติของความเป็นยาง ต่อมาลักษณะก็คืออันนี้คือไม่ควรซื้อมาใช้ละก็คือ รองเท้าแบบนี้ก็คือจะสังเกตก็คือ มีมีเริ่มมี ก้อนกรวดก้อนอะไรมาติดตรงนี้ จะสังเกตดูมันจะติดตรงนี้เป็นหลัก อันดับแรกก็คือเป็นที่น้ำหนักของ เท้ากดลงมาน้ำหนักมากที่สุดก็คือตรงนี้ครับ ถ้าตรงนี้ไม่เริ่มที่มีก้อนกรวดติด ก็แสดงว่าพื้นรองเท้าเริ่มไม่ค่อยดี ไม่ควรจะซื้อมาใช้ ข้างบนก็ ที่จะเริ่มมีก้อนกรวดก้อนอะไรมาติด อันนี้คือถ้าเห็นติดอย่างนี้นะ ต่อไปมันก็จะติดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่าพื้นเริ่มเสื่อมแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมครับ อันนี้คือลักษณะของพื้นยางที่ผมว่าบอกว่าพื้นเสื่อมถ้าเวลาเราล้างรองเท้า เอาขี้ฝุ่นออกนะครับก็เป็นลักษณะแบบนี้ ก็คือมันจะมีความเหนียว ลักษณะคือเหนียว แล้วก็สีเนื้อยางมันจะคล้ายๆแบบลักษณะของสุกยางสุก มันเป็นลักษณะที่เหนียวไม่ไม่ควรซื้อมาใช้แบบนี้ คือถ้าเราไม่อยากซื้อ ประเภทพื้นยางธรรมชาติหรือว่า rubber sole นะจะมีรองเท้า clarks ก็จะมี พื้นอีกแบบก็คือพื้นตัวเลือกคล้ายๆพื้นยางสังเคราะห์ ก็คือลักษณะแบบแบบนี้ มันจะ ทนสึก มากกว่าพื้นยาง rubber sole ทั่วไปครับนะคล้ายๆอันนี้เป็นยางสังเคราะห์ จะไม่ค่อยสึก เท่าไหร่ครับนะแต่ถ้าใครชอบความ original ก็คือต้องเลือกก็ควร เลือกพื้นยางธรรมชาตินี่แหละครับนะ มันจะมีพื้นอีกแบบก็คือผมจะขึ้นรูปให้ดูก็คือพื้นแบบไวแบม ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะจะขึ้นรูปให้ดู พื้นไวแบมกับพื้น อีกชนิดหนึ่งคล้ายๆของ clarks อินเดียพื้นแบบนี้มันจะเป็นลักษณะของพื้นที่สึกยาก โดยเฉพาะพื้นไวแบมนะ เป็นอะไรที่สึกยาก แล้วก็ มีราคาแพงด้วยนะครับถ้าพื้นรองเท้า clarks ที่มีพื้นลักษณะแบบนี้